บริษัทได้มีนโยบายมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของพนักงานนะครับ พนักงานก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญ เพราะฉะนั้นบุตรหลานของพนักงานก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การทำงานของพนักงานนะราบรื่นนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยได้รับทุนการศึกษาจากที่ทำงานของแม่ เราก็อยากส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับพนักงานถ้าเรามีโอกาสบ้างครับ ก็ตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกครับผม
แล้วก็อยากจะให้ลูกของพนักงานเนี่ยค่ะมีการศึกษาที่ดีเราก็เลยจะสนับสนุนโครงการนี้ค่ะของเราค่ะ แล้วก็อยากให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการศึกษาค่ะ
ค่ะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ทางบริษัทสร้างโครงการอย่างการแจกทุนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่บริษัทจะได้ช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งที่มีบุตรหลานที่จะเอาเงินไปเพื่อ support ค่าเทอมหรือค่าใช้จ่ายต่างๆครับ
รู้สึกว่าแบ่งเบาภาระพ่อแม่เรื่องเงินได้เยอะมากเลยค่ะ
ก็หนูรู้สึกขอบคุณทางบริษัทมากๆค่ะที่มีนโยบายแบบนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกเหมือนได้ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับ ดีใจมากๆค่ะ และขอบคุณค่ะ
ก็จะพิจารณาจากเงื่อนไขของตัวพนักงานก่อนนะคะ ถ้ามีอายุงาน หนึ่งถึงสาม ปีอะค่ะ ก็จะได้รับ สองพัน ถ้า สาม ปีขึ้นไปก็จะเป็น สี่พัน แล้วก็จะพิจารณาจากผลการศึกษาของน้องด้วยค่ะ ถ้าถ้าผลการเรียนของน้องเกรด สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปก็จะได้เงินพิเศษเพิ่มด้วยอะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการหลักของบริษัทครับ แล้วเราได้จัดการทำสวัสดิการนี้มาแล้ว สี่ ปีครับเอ่ออยากจะให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็เราหวังว่าทุนการศึกษาจะช่วยผ่อนเบาภาระของการศึกษาของบุตรของพนักงานได้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวัง
อยากขอบคุณทางบริษัทครับที่มีสวัสดิการให้พนักงานดีๆแบบนี้
คืออยากขอบคุณบริษัทค่ะที่มอบทุนการศึกษาให้บุตรหลานนะคะ รู้สึกว่าเออบริษัทอะค่ะมีความใส่ใจกับพนักงาน ไม่ใช่เฉพาะตัวพนักงานค่ะ จะเป็นในในส่วนของครอบครัวของพนักงานด้วยค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณนะคะกับสวัสดิการแล้วก็โครงการที่สนับสนุนสำหรับพนักงานแล้วก็บุตรนะคะ
รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ออกมา แล้วก็อยากให้โครงการแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ก็อยากจะให้น้องเอ่อตั้งใจเรียนแล้วก็ได้ไปทำสิ่งดีๆในอนาคตในชีวิตของน้องนะคะ